สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมานิกามาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ที่เด็ดเลยครับผมที่เด็ดเลยใส่พี่น้องใส่ต้มเครื่องในรวม มีปากน้ำ นี่ปากน้ำเฮา เครื่องในรวมที่เด็ดก็คือใส่นะครับผมใส่ใหญ่มาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆแจ่วขมๆแจ่วขมๆขนอัวตัวพี่ของเขาเดี๋ยวเอาไว้ทางล่างนะครับผม ไว้ทางล่าง สิมาหนีบกินพร้อมกันเลยนะครับผมหนีบกินพร้อมกันเลยพี่น้อง ปากน้ำ หั่นจักหน่อยนะครับ จักหน่อยผักแพรวผักกับผักแกมเฮา ใส่ อ๋อ ใส่หน่อย ใส่อ่อนนะครับผม ตอนนี้ไงรถ ก่อนอื่นกะฝากพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง มาลุยกันเลย ใส่ชิมเจียว ขมลำๆนะ คักๆ เอ็นก็มีเลย สดจะดสุดยอด เปื่อยดีครับเจ้า
สดอะไร
บ่ต้องหนีบเลยนะครับ คำนี้คือคักแต่ของมาบ่าวเล็ก เพียร้านนี้บ่หาแต่ใส่ดีนะครับกินแซ่บกว่ากันพร้อม ปลาตัวคือคักเลย กระดูกอ่อน ต้มใส่เลือดนำพี่น้อง ใส่เลือดนำพี่ คนอุตัว กบ <laughs> หลงยามว่ามันแจ้งแล้ว บรรยากาศบ้านบ่าวเล็กพี่น้อง
มันสิ 2 โมงแล้วไอ้ทิศ
มันสิ 2 โมงแล้วมาฮ้อง อยู่ข้างนี่เป็นสวนนะครับ สวนบ่าวเล็ก <laughs> สวนบ่าวเล็กไปปลูกของไว้ ก็มีขี้ไก่ขี้หยังกบเพิ่นก็มาอยู่นะครับ หน้าฝน อยู่ในกรุงเทพฯ มีเสียงกบฮ้องให้ฟังก็สุดยอดครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ คักเต็มปากเต็มคำ ต้มไปเปื่อยๆดึงกินเลย คำสดพอดี พอดีสด ใส่ทีละสองไปละ <coughs> หิวข้าวว่าสมุน กรอบๆเหรอ ไก่พันไข่เนาะ โอ้คนตัวคมอำลำดีขนาดเลย ผู้ใดบ่มักจ้ำแจ่วก็กินเปล่าๆพอดี เอ็นแก้วเอ็นหนึบหนับ อ้าวเรียบร้อยพี่น้อง อิ่มนะครับผม บรรยากาศบ้านบ่าวเล็กมื้อนี้โอ้อากาศดีนะครับเมื่อคืนฝนตก เย็นสบายนะครับ ในเมนูแซ่บๆมาสู่พี่ตอนน้อง ต้มเครื่องในใส่รวมเครื่องในรวมขมๆอาหารอีสานของแท้นะครับ เอาบ่าวเล็กก็สิขอลาพี่ลาน้องไปนะครับวันนี้กับบรรยากาศเสียงกบฮ้องอบอับอบอับจะกบจะไก่ บรรยากาศบ้านสวนธรรมชาติครับพี่น้อง มื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดในการ รับชมคลิปนะครับมื้อนี้สิลาก่อนครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน